คือพวกเราเนี่ยร้องเพลงกันบ่อย
อืม
เคยคิดไหมคะว่าจะสมัครเป็นลูกศิษย์ของครูสลาเธอกล้าไหม
อืม
ไม่กล้า
ไม่กล้า
อ่าแจ็คกะลีนกล้า
ฮะ
เอาอะไรไปมั่งเอาอะไรไปมั่ง
มันละจ้ะ
เอาอะไรมามั่นกินยามั่นตัวไหนแม่
งานนี้นะคุณผู้ชมครูสลาซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะถึงกับอึ้งไปเลย
ค่ะ เออ
เออ
คือวันก่อนไปเจองานนี้ค่ะดิฉันแต่งตัวสวยเลยขึ้นเวทีไปเลยแบบ
อ่า อ่าอ่า
สะบัดผมทีนึงบอกว่าครู่ขาหนูขอเป็นลูกศิษย์แน่
เอ
จ้า
กำลังจะแบบคว้าไมค์มาร้องเพลงกูบอกหยุดก่อน
อ
จ้า
อ่าคือบอกว่าถ้าจะสมัครเป็นลูกศิษย์ครูสลาเนี่ยครูสลาบอกว่าได้เลยอ่าแต่ว่ามันจะผ่านขั้นตอนไหนบ้าง
อืม นี่แกไม่ต้องฟังเสียงพี่แจ๊กกะลีนเลยเหรอ
มั่นใจเห็นโงเฮงก็ร้องได้
โอ้ยป้า
เขาเคยดูบันเทิงไทยรัฐบ่อยๆหรือเปล่า
อ่าไปดูไปดูสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
น้องแจ็คกะลีนบ่บ่ต้องสมัครเลยน้องแจ็คกะลีนเฮ็ดเพลงแล้วครู่สิเขาไปตีเอง <laughs>
มีโอกาสเดี๋ยวหนูไปซีเฮดนะคะ
ลงมือเลยลูกลงมือเสร็จแล้วเราก็สะท้อนสะท้อนความรู้สึกผ่านผ่านสื่อเครื่องมือสื่อสารของเรา
ค่ะ
แจ็คกะลีนเก่งอยู่แล้วเห็นฝีมืออยู่แล้ว
โอ้ย โอ้
หนังหนังพี่มัมยังก็เลิฟเลยละเอียด
ขอบคุณ ค่ะ
สุดยอด
พี่มัมก่อนส่วนไปเด่น
คู่เบิงสามรอบแล้วคู่เบิงสามรอบแล้ว
ขอบคุณหลายนะคะ
สามรอบ
เนี่ย
พี่แจ๊คไม่ธรรมดานะครูสลาทักเองเลยว่านี่เล่น
เออก็นี่ก็ดารา
ไม่
ภาพยนตร์
ท่านหนึ่งนะ
เลิฟเลย
ขอขอ
เธอ
ร้อยเอ็ดใช่ไหม
กล้องหน่อยขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อย
เอออ่า
เออ
นี่ไง
นี่แบบเหมือนดาราสาวไงเหมือนแบบว่าคนชื่นชมก็แบบ
เออเอาก็ดาราสาวจริงๆไม่เหมือนหรอกนี่เห็นไหมเขาก็
เลิศนะ
เออแล้วแบบฉันเล่นกับพี่หม่ำมา
เคยเล่นหนัง
แต่อย่างหนึ่งนะที่ครูส้ลาให้แบบว่า
ก่อนโอ ค่ะ
fast track เธอเข้ารอบไปเลยเพราะอะไรไหมเขาไม่อยากฟังเสียงเธอเออให้มันผ่านผ่านเขาไปก่อน
เพราะว่าอะไรอ่ะ แล้วคนจะงงว่าทำไมเธอไม่ร้องไปเลย
เออ ใช่ค่ะ
เออ
ฉันอุตส่าห์ไปท่องจากอีสานบ้านนามาสู่
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้
โอ้มีเหรอมีเหรอ
วันนี้เราต้องร้องเพลงนี้ด้วย
ก่อนเอ
เออ
ใช่ไหม
อ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะนะคะเรื่องที่คนสนิทของครูสลาอย่างซูเปอร์สตาร์พี่เบิร์ดธงชัยได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี
ค่ะ ค่ะ อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสาขาศิลปะการแสดงค่ะครูสลาครูสลา
ค่ะ อ่าเป็นจังไดล่ะครูสลา
เข้าไปภาษาอีสานมันติดหล่องติดลอย
เออเราอีสานก็บ่บ่เป็นอย่างเออก็เว้ามาโลด
ครูสลาน่ะนะเพิ่นเป็นรุ่นน้อง
อ๋อแล้วจะ
จ้า
ก็เลยยินดีน
ได้
น้องหลากับป๋าเบิร์ด
เออ
ำเมนเพิ่นบ
เออ
เออ
อกว่าพี่เบิร์ดเหมาะสมทุกประการและทั้งปวง
เออ
มันหมานมันหมานมันม่งอีหลีอ่ะฟังเพลงภาษาอีสานโลดจ้า
เออ จ้า
พี่เบิร์ดเหมาะสม
ค่ะ
เหมาะสมด้วยความสามารถเหมาะสมด้วย ด้วยวัยวุฒิ
อย่างนี้ต้องเรียกน้องเบิร์ดหรือครูเบิร์ดครับพี่เบิร์ด
พี่พี่เบิร์ดตลอดครับเพราะพี่เบิร์ดเขาเป็นพี่แล้ว
พี่เบิร์ด เป็นพี่อยู่แล้ว
เป็นพี่ครูอยู่แล้วอย่าบอกว่าพี่เบิร์ด เป็นคนแรกที่เฮ็ดให้สังคมโดยภาพรวมหูจักคำว่าซูเปอร์สตาร์
ค่ะ
เป็นตำราเรียนให้คนรุ่นต่อๆมาได้เพราะฉะนั้นกับคำว่าการยกย่องในฐานะเป็นศิลปินแห่งชาติพี่เบิร์ดคือผู้สอนวิชาซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
ดีใจที่ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติครับผม
ค่ะ
อ่า
อ่า
ก็เรียกพี่เบิร์ด <laughs> ตั้มเกาน่ะละ
เป็นไรแม่คอแข็ง
เออ
รู้สึกว่าสวยเหมือนครูสลาชมแล้วแบบ
นี่ไง ครูคุณคุณคุณเพชรลาพรทักมาใน TikTok ว่าสีผมพี่แจ๊กกะลีนสวยมาก
ว่า ใช่
ไม่ใช่ผมสวยอย่างเดียวนะคะสุขภาพดีไม่ใช่ลองดึงดูไหม
เนี่ย <laughs> นี่คุณดวงสุดาบอกว่าจมูกคุณแจ็คสวยสวยเนี่ยเห็นไหม
เออ ซีรีส์ที่เท่าไหร่คุณแม่คุณแม่บอกไป
ซีรีส์ที่สามเองเอ
เออ
อ๋อสามเองเอาวันนี้
อ แต่พลอยเท่าไหร่
วันนี้ฮะของพลอยห้าเองถามทำไมเนี่ยเออ